เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์กัน เพราะว่าแม้ว่านักเรียนจะโรงเรียนปิดนะครับ แต่นักเรียนจะไม่หยุดการเรียนรู้เนาะแล้วเราก็มีหน้าที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะจัดการเรียนรู้ออนไลน์ให้กับนักเรียนครับ ซึ่งสิ่งที่คุณครูนะครับควรจะมีสักหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการที่จะใช้สอนออนไลน์นะครับ คุณครูสามารถสอนด้วย โน้ตบุ๊กก็ได้ครับแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าจะเป็นง่ายๆนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับของคุณครูเองที่ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เล่นสมาร์ทโฟนได้ง่าย ๆเลย แล้ววันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับการใช้ Facebook ในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ เพื่อเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนเรา เพราะว่า Facebook เนี่ยเข้าถึงกลุ่มของนักเรียนได้ง่ายที่สุด เหมาะกับบริบทของเราที่สุด รวมไปถึงคุณครูทุกท่านก็เคยชินกับการใช้ Facebook อยู่แล้วนะครับครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม part นะครับ part ที่ หนึ่ง คือ part ห้องเรียนครับ part ห้องเรียนจะเป็นการใช้ Facebook Group ครับเพื่อที่จะให้คุณครูตั้งกลุ่ม Facebook แล้วก็ให้ดึงนักเรียนเนี่ยเข้ามาในกลุ่มเพื่อจัดเป็นห้องเรียนครับผมจะใช้ในการสื่อสารกันนะครับในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ใน part ที่สองครับจะเป็นเรื่องของการพบปะ การพบปะคุณครูคงจะเคยเห็นการไลฟ์สดอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่รอบนี้คุณครูจะเป็นคนไลฟ์ด้วยตัวเองนะครับ เช่นคุณครูอาจจะเพิ่มเติมความรู้ เพิ่มในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจนะครับ รวมไปถึงการเช็คชื่อ ซึ่งในขณะที่คุณครูไลฟ์เนี่ยเด็กๆสามารถตอบโต้ด้วยการเม้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ในการพบปะครับ และในส่วนที่สามนะครับ part ที่สามจะเป็นเรื่องของการจัดหาสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ หรือว่าคุณครูจะเอา อีบุ๊กไปงานต่างๆจาก ดี แอล ที วี นะครับ หรือว่ามีงานอะไรที่จะ assign งานหรือว่าสั่งนักเรียนไปนะครับ แล้วก็อาจจะโพสต์เพื่อเป็นการกำหนดเวลาให้นักเรียนส่งงานนะครับ สามารถทำการจัดเก็บคะแนนไปได้ในตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ที่สามครับ ซึ่งจากที่พูดมาแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากๆ โดยเฉพาะ Facebook เอ่ย YouTube เอ่ยอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันใน part แรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือการจัดสร้างกลุ่ม Facebook ครับ
วิธีการสร้างกลุ่มใน Facebook นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่แอปของ Facebook ก่อน ครับ และเมื่อเราเข้ามาที่แอปของ Facebook แล้วนะครับ ให้คุณครูมองไปที่ขีดสามขีดครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นไอคอนมากมายนะครับ ให้คุณครูไปกดที่ไอคอนกลุ่มครับ เมื่อคุณครูเข้ามาแล้วก็จะกดไปที่สร้างครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ คุณครูก็ใส่ชื่อลงไป ซึ่งการใส่ชื่อนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ชื่อของโรงเรียนก่อน Lithai พิทยาคม วรรคหนึ่งวรรคครับ ตามด้วยชั้นครับ ม จุด ผมขอยกตัวอย่างเป็น มหกทับหนึ่งนะครับ หกทับหนึ่ง ถ้าหากคุณครูสอนรายวิชานั้นแต่สอนสองห้องนะครับ คุณครูก็ใช้แค่ มหก อย่างเดียวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็วรรคหนึ่งวรรคครับ ตามด้วยชื่อวิชาครับ เมื่อคุณครูตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ คุณครูสามารถเพิ่มรูปภาพหน้าปกก็ได้หรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ ผมจะลองลองยกตัวอย่างนะครับ เลือก ก็จะเป็นรูปภาพหน้าปกครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้คุณครูเลือกที่ส่วนตัว เป็นรูปแม่กุญแจนะครับ แล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ตรงซ่อนกลุ่มเนี่ย คุณครูคลิกเข้าไปปุ๊บ ให้คุณครูเลือกไปที่แสดงให้คนเห็นครับ ทุกคนจะสามารถค้นหากลุ่มนี้พบ เพราะว่านักเรียนบางคนที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราหรืออะไรเงี้ยครับ เขาจะได้สามารถเซิร์ชชื่อของกลุ่มเรา แล้วก็สามารถขอเข้าร่วมกลุ่มได้ครับ หลังจากนั้นคุณครูกดไปที่สร้างกลุ่มครับ มันก็จะขึ้นหน้าเชิญสมาชิกนะครับ อย่างผมสร้างกลุ่มมหกนะครับ ก็จะขึ้นรายชื่อมากมายเลยนะครับ ที่เป็นเพื่อนใน Facebook เรา แล้วผมก็ไปเห็น อ้าว ออม อยู่มหกพอดีนะครับ ก็ขึ้นพอดีก็กดเชิญได้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าคุณครูอยากจะ เชิญคนอื่นอีกนะครับ ก็กดค้นหาครับ ที่เราจำเฟซได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างคนหนึ่งครับ อ่า นี่ฝ้ายนะครับ กดเชิญครับ แล้วคุณครูก็ ลองกดไป ถ้าเกิดคุณครูเชิญ เยอะพอสมควรแล้ว หรือว่าจะให้นักเรียนช่วยกันดึงกันเองหรืออะไรเงี้ยครับ คุณครูจะพอแค่นี้ก่อน คุณครูกดไปที่เรียบร้อยครับ อ่า คุณครูก็จะ มีกลุ่มแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอการตอบรับของนักเรียน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือรอให้นักเรียนขอคำ เอ่อ ขอร่วมกลุ่มนะครับ แล้วคุณครูก็จะ กด ยอมรับให้เข้ากลุ่มนะครับ คนไหนที่ไม่ใช่สมาชิกในกลุ่มเรานะครับ คุณครูก็ไม่ต้องกดรับก็ได้ครับ ครับ เมื่อกี้นะครับ มีนักเรียนกดตอบรับแล้วนะครับ เนี่ยครับ มีสมาชิกใหม่สองคนเข้าร่วมกลุ่มลิไทพิทยาคม ม หกทับหนึ่ง ชีววิทยาแล้วนะครับ แสดงว่ามีนักเรียนกด ยอมรับตอบคำรับของเราแล้วนะครับ หลังจากนี้คุณครูก็ให้นักเรียนนะครับไปช่วยกันดึงเข้ากลุ่มนี้นะครับ แล้วก็รอจนครบนะครับ รอเช็คชื่อจนครบ ครับ แล้วเมื่อเราดึงนักเรียนเข้ามาในกลุ่มสองคนนะครับ คือ ออมกับฝ้ายเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็บอกให้ออมกับฝ้ายนะครับ ลองเชิญเพื่อนๆเข้ากลุ่มหน่อย นะครับ ก็ปรากฏว่าออมกับฝ้ายก็สามารถดึงเพื่อนเข้ามาในกลุ่มนี้ได้เลยครับ นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูก็จะพบว่า นะครับ ออมกับฝ้ายนะครับ สามารถดึงเพื่อนเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ เชิญเข้ามาในกลุ่ม ซึ่งเราก็จะเห็นว่าจะเพิ่มโดยใคร นะครับ นอกจากนักเรียนนะครับ จะเชิญเพื่อนมาแล้วนะครับ นักเรียนคนอื่นๆ สามารถที่จะเซิร์ชชื่อกลุ่มของเรานะครับ แล้วก็จะมีคำขอเข้าร่วมกลุ่มเหมือนเช่นด้านบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะ มีชื่อได้ขอเข้าร่วมกลุ่มของเรานะครับ เราก็กดเข้าไป เราก็จะเห็นคนที่ขอเข้าร่วมนะครับ เราก็กดอนุมัตินะครับ ถ้าเป็นนักเรียนของเรา และหากว่าคุณครูต้องการที่จะแชร์นะครับ กลุ่มนี้เป็นลิงก์ให้คนอื่นได้เห็นนะครับ สมมุติว่านักเรียนไม่สามารถหาหากลุ่มเจอนะครับ คุณครูสามารถคัดลอกลิงก์ได้ด้วยการกดไปที่ดาวตรงนี้ครับ หรือว่าถ้าใน Android จะเป็นจุดสามจุดอยู่บนมุมขวานะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คุณครูจะเห็นคำว่าแชร์นะครับ คุณครูกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีแชร์บน Facebook อันนี้ถ้าคุณครูกดแชร์บน Facebook ก็จะก็จะแชร์ลงบน Facebook ของคุณครูนะครับ ถ้าเกิดกดส่งเป็นข้อความนะครับ ก็จะส่งให้กับคนที่แชทคุยกับคุณครูอยู่ หรือว่าคนไหนก็ได้ที่เป็นเพื่อนใน Facebook กับคุณครูนะครับ หรือคุณครูจะคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการคัดลอกลิงก์นะครับ อันนี้ก็จะมีลิงก์ของกลุ่มของเรานะครับ ที่ได้รับการคัดลอกไว้แล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้มีนักเรียนทักมานะครับว่านักเรียนไม่สามารถที่จะเข้ากลุ่มได้นะครับคุณครูก็กดเข้าไปแล้วก็กดวางลิงก์นะครับ กดส่งให้กับนักเรียน ทีนี้นักเรียนก็จะมีลิงก์ของเราแล้วครับครับ บางคนนะครับอาจจะมีปัญหานะครับ แต่ถ้านักเรียนก็ตอบแล้วว่าถ้าเกิดกดเป็นลิงก์แบบนี้สามารถเข้าได้นะครับ บางคนสามารถ search ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่านักเรียนบอกว่านักเรียนกดเข้ามาแล้วนะครับ ดูสิครับ นี่ครับ
ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการพบปะนักเรียนนะครับ ซึ่งคุณครูสามารถใช้การไลฟ์ได้ครับ คุณครูก็มักจะเห็นการไลฟ์สดตาม Facebook ขายของต่างๆนะครับ แต่รอบนี้คุณครูจะเป็นคนไลฟ์ด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งคุณครูอาจจะไลฟ์เพื่อเสริมความรู้ให้กับนักเรียน ให้นักเรียนเม้นตอบนะครับ รวมไปถึงการที่คุณครูไลฟ์เพื่อถามว่านักเรียนยังรับชมอยู่ไหม ให้นักเรียนเม้นตอบมารายงานตัวมานะครับ เราจะลองกดไปที่ไลฟ์ก่อนนะครับครับ และต่อมาก็กดไปที่เริ่มต้นวิดีโอถ่ายทอดสดครับครับ แล้วคุณครูก็รอสักพักนะครับ เดี๋ยวจะมีนักเรียนเข้ามาในกลุ่มไลฟ์ของเรานะครับ
รอสักครู่ครับ อ่า ตอนนี้นะครับ มีปนัดดากำลังรับชมแล้วนะครับ ครับ ก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่า นักเรียนคนไหนที่เข้ามานะครับ ช่วยพิมพ์ ช่วยพิมพ์บอกนะครับว่านักเรียนเลขที่เท่าไหร่ นะครับ รายงานตัวหน่อยครับ อ่า เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ครับ นักเรียนที่เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยพิมพ์หน่อย นะครับว่า นักเรียนเลขที่เท่าไหร่ โอเค เห็นไหมครับ นักเรียนก็จะได้ยินสิ่งที่เราพูดไปแล้วนักเรียนก็จะพิมพ์ตอบโต้กลับมาหาเรานะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดคุณครูนะครับ มีข้อสงสัย เอ่อ ไม่ใช่มีข้อสงสัยครับ อยากจะเพิ่มเติมความรู้อะไรให้กับนักเรียนนะครับ อาจจะเป็นการถามคำถามนะครับ อ่า เดี๋ยว ครูจะลองยกตัวอย่างนะครับ อ่า เดี๋ยว จะลองถามคำถามนะนักเรียน อ่ะ หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าอะไร อ่ะ ลองพิมพ์ตอบมาสิ หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เรียกว่าอะไรครับ อ่ะ ช่วยครูตอบหน่อยครับ ตอบได้หมดเลย ตอบผิดไม่ว่ากัน นะครับ ทวนคำถามอีกรอบนะครับ อาจจะยังไม่ได้ยิน หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตเรียกว่าอะไรครับ อ่า มีคนตอบมาแล้วเห็นไหมครับ เซลล์ค่ะ เซลล์ค่ะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์เพื่อที่จะ ให้ความรู้กับนักเรียนได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดคุณครู อ่า เห็นไหมครับ เด็กก็จะบอกว่าอาจารย์พูดดังๆหน่อยครับ อ่า อย่างเงี้ยครับ ได้ยินยัง ได้ยินไหมนักเรียน นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้าคุณครูไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ อ่า นะครับ ไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ คุณครูสามารถกดที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้น ครับ ครับ อ่า นะครับ
แล้วคุณครูก็รอสักพักนะครับเดี๋ยวจะมี
แล้วถ้าคุณครูจะให้วิดีโอนี้นะครับยังคงอยู่ในกลุ่ม
นักเรียนเข้ามาในกลุ่ม ไลฟ์ของเรานะครับ
กลุ่มนี้ต่อไปนะครับ คุณครูกดไปที่แชร์ครับ อ่า มันก็จะขึ้นว่ากำลังอัปโหลดนะครับ แล้วต้องรอเวลาอีกสักครู่นะครับ มันถึงจะอัปโหลดไฟล์ให้ในกลุ่มครับผม ครับ แล้วก็มาถึงแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณครูสามารถไปค้นหาสื่อต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอได้ในแอปของ YouTube นะครับ แล้วคุณครูต้องการที่จะแชร์คัดลอกลิงก์ลงไปที่กลุ่มของคุณครูนะครับ คุณครูก็กดเลือกไปที่แอป YouTube เลยครับ แล้วก็ search นะครับ หัวข้อที่คุณครูต้องการนะครับ สมมุติเป็นระบบต่อมไร้ท่อครับ ผมเลือกอันแรกนะครับ
ดูกันว่าเฮ้ยเนี่ยควรจะต้องรู้ตรงไหนบ้างแล้วน่าจะเอาตัว
อ่า หลังจากนั้นคุณครูกดไปที่แชร์ครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ครับผม แล้วก็กลับเข้ามาที่ Facebook ครับ เลือกกลุ่มของเรานะครับ Lithai พิทยาคม มหกทับหนึ่ง ชีววิทยานะครับ กดเพื่อที่จะโพสต์ครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ ก็จะมาเป็นลิงก์นะครับ คุณครูสามารถเพิ่มเติม assign งานเข้าไปได้ เช่น ให้นักเรียนสรุปจากคลิปวิดีโอเป็น Mind Map ส่งภายใน สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นการสั่งงานได้นะครับ คุณครูก็ตั้งโพสต์ลงไปเลยครับ เมื่อนักเรียนเข้าศึกษาเข้าอ่านนักเรียนก็สามารถสรุปเป็น Mind Map นะครับ แล้วก็สามารถส่งได้ อ่า ตามคอมเมนต์ของเราใต้การโพสต์คลิปนี้นะครับ
ครับ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับกับการแนะนำแนวทางในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ในยุคโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนเราครับ ซึ่งก็ใช้ Facebook มันง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำได้ทุกที่เลยครับ ผมก็ขอให้คุณครูทุกท่านนะครับ อ่า ผ่านพ้นช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็จัดการเรียนรู้ออนไลน์อย่างเต็มศักยภาพนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ ในการให้ความร่วมมือครับ แล้วก็ให้กำลังใจสู้ๆครับ ขอบคุณครับ